สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม วันนี้ก็จะพามาชม การทำ หลังคาดาดฟ้านะครับ หลังคาดาดฟ้าเป็นหลังคาคอนกรีตนะ ซึ่งมันจะอยู่เป็นแผ่นอยู่บนนี้ อ่า อันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะ ซึ่งเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรื้อไอ้หลังคาพวกนี้ออกให้หมดเลย แต่ก่อนจะรื้อเนี่ยต้องทำหลังคาดาดฟ้าก่อนนะ หลังคาดาดฟ้าคือพวกนี้ เดี๋ยวผมพาดูนะ เป็นยังไง เดี๋ยวพาดูภาพทั่วๆไปก่อนนะครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้าจริงๆเลย บนชั้น ชั้นสามนะ แล้วก็ดาดฟ้าของชั้นสามนะ ก็คือเอ่อสูงจากพื้นดินผมว่าประมาณสักสามสิบเมตรเนาะ อ่ะ เอ๊ะ ทำไมต้องบอกอย่างนั้น ก็จะพาดูว่าไอ้ความยากนะ แล้วก็ ในการทำมันเป็นยังไง แล้วก็ต้องอาศัยความครีเอทีฟแค่ไหนนะครับ เอาละ ไอ้พวกที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่พวกเหล็ก beam นะ เหล็ก beam H beam นะ ยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบเนี่ย สั่งไซส์พิเศษนะ เก้าเมตร หนัก สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะ พวกนี้เอาขึ้นมายังไง ก็นู่นเลยครับ จากข้างล่างนู่นเลยนะ ข้างล่างนู่นเลย นะครับ เอาขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนนี้ก็ยากพอสมควรนะ ก็ใช้รถเครนนะ รถเครนยกมันขึ้นมานะ ยกมันขึ้นมา ก็มากองไว้แถวนี้ แต่ว่ามันต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าหนักมาก แต่มากองรวมๆกันทับๆกันไม่ได้นะ ต้องกระจาย อันนี้คือเศษที่เหลือนะครับ เอาละ ทีนี้หลังคาเนี่ยมันเดิมเป็นยังไงนะ มันเป็นแบบนี้แหละ แต่ข้างบนมันเป็นพลาสติกนะ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูว่าข้างในเดิมมันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นห้อง อ่า เป็นห้องนี้แหละนะครับ ห้องนี้แหละ ยาวมานี่เลย สิบเจ็ด เมตร ข้างในก็จะเป็นแบบว่า อันนี้เป็นหลังคาโค้งแบบนี้นะ หลังคาโค้งแบบนี้ นี่โค้งๆนี้เลย ดูนี้ดีกว่า โค้งๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ย เสร็จแล้วไอ้หลังคาเดิมมันเป็นแผ่นโปร่งใสอยู่ อยู่บนนี้นะครับ ซึ่งทีนี้ปัญหาคือ พอเขาสร้างไอ้พวกนี้ครอบมันหมดนะ พวกนกหนูค้างคาวมันมาขี้แล้วก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยแถบเนี้ย พวกขี้ต่างๆอ่ะ ก่อยมันเต็มหมดเลยนะ ไอเดียคือว่าต้องการจะทำเป็นหลังคาคอนกรีตนะ อ๋อ หลังคาคอนกรีต มันเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อ <laughs> ติดโซลาร์เซลล์แล้วก็อยากได้เป็นคอนกรีตอ่ะ คอนกรีตเลย ทำไงล่ะคราวนี้ อืม ประเด็นปัญหาคือว่าผมก็ต้องมานั่งดีไซน์ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงจะมาติดคอนกรีตบนนี้ได้ อืม ก็เลยดีไซน์เป็นคานนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาดู H beam ยี่สิบคูณยี่สิบ เป็นคานไปเลย นะครับ แทนที่จะเป็นคาน เอ่อ แบบว่า คานอะไรล่ะ คานแบบว่าคานคอนกรีตใช่ไหม ซึ่งมันทำยาก แล้วก็ใช้เวลานาน อันนี้ใช้เวลาแค่เดือนเดียวนะ สามสิบวันต้องให้เสร็จอย่างที่ ก็เลย นี่แหละครับ อ่าทำเป็น อันนี้เป็นคานเนาะเป็นคานเนี่ยระยะก็ประมาณ center ถึง center ก็สองเมตรสิบ ทั้งหมดมีสิบเจ็ดเมตรสองเมตรสิบ สองเมตรสิบอ่าหาหน้ากว้างเนี่ย เจ็ดเมตรสิบนะครับ ก็ทำเป็นเหมือน เป็นจันทันนะเป็นแปรขึ้นมาเหมือนหลังคาแหละแล้วก็เอาไม้อัดวางบนนี้ไม้อัดเนี่ยจะเป็นแบบล่างนะครับส่วน ส่วนปูนเนี่ยอยู่บนนี้อยู่บนนี้เลยอยู่บนนี้เลย เป็นคอนกรีต มีเหล็กเสริมสองชั้นนะเหล็กสิบสองเลยนะครับส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวก็เอามาอัดปูนะ ก็จะเป็นแบบล่างไป แบบล่าง ครับแล้วตรงนั้นก็ถือเป็นแบบข้างนะขึ้นมาเลยเนี่ยผมก่อขึ้นมา ก็แปดสิบเซนนะ อ่าเพื่อเป็นแบบข้างพอเราคอนกรีตเทบนนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นแผ่น แผ่นคอนกรีตหนาประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับซึ่งก็ต้องคิดระบบระบายน้ำเสียด้วยนะแต่ตรงที่ยากคือตรงนี้ มันเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยดิอันนี้เขากำลังก่ออิฐให้มันได้พอดีนะซึ่งก็ ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่นะครับทีนี้ส่วนอื่นมันยาวแค่ไหน นู่นมันยาวไปถึงนู่นนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะอันนี้กำลังเชื่อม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 แบบ เชื่อมโครงรับเนาะส่วนนั้นก็เชื่อมเต็ม ไอ้เชื่อมเต็มเนี่ยนะครับเหล็กบีมขนาดเนี้ย เอ่อ จะบอกให้เป็นความรู้สำหรับช่างกันแล้วกันเนาะ เหล็กบีมขนาดสิบสองมิลกับแปดมิล ที่เห็นเนี่ยเนี่ยนี่คือสิบสองมิลส่วนไอ้ตัวนี้แปดมิล นะครับก็ถ้าดูตามหน้าตัดก็เดี๋ยว พาไปดูจุดอื่นเนาะ อ่าตัวนี้นะ ต้องเชื่อมด้วยเหล็ก ไม่ใช่เหล็ก ลวดเชื่อมพิเศษนะ มันขึ้นต้นด้วย L นะครับ L ตัวนี้ใช้ แอล ห้าสิบห้า แล้วก็ ลวดเชื่อมต้องหนา เส้นเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใช้ทั่วไปก็ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบอืม สองจุด สองจุดหก สองจุดหก สามจุดสองอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ต้องใช้ สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ นะมิลลิเมตร ตัวลวดเชื่อมนะอ่า มันถึงจะเชื่อมแล้วสามารถทำให้ไอ้พวกนี้ ประสานเข้าด้วยกัน เนี่ยลึกหมายถึงว่าลึกลึก ลึกไปถึงเนื้อ ลึกไปถึงเนื้อของ ของตัวนี้ทำให้มันเชื่อมติดกันอ่าไอ้เชื่อมแต้มเนี่ยเขาใช้ เอ่อลวดเชื่อมธรรมดานะ สองจุดหก ได้ อันนี้ก็เป็น เทคนิคการเชื่อมนิดหน่อยนะแล้วก็ตู้ตู้เชื่อมต้องเป็นตู้ที่มีกำลัง สูงกว่าปกตินะก็คือ สองร้อย สองร้อย สองร้อยเลยนะสองร้อยแอมป์ แต่จริงใช้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแอมป์นะครับ อ่ะ ก็ถึงจะทำแบบนี้ได้นะอันนี้ก็เหลือ ทำ เหมือนทำเวทีขึ้นมานะแต่เวทีนี้ต้องรับ รับน้ำหนักปูนได้นะทั้งหมดเนี้ยสิบ สิบหกคิวบิกเมตรนะประมาณ สามหมื่นหกพัน กิโล นะครับสามสิบหกตันอยู่บนนี้เนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะรื้ออันนี้ออก แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ตรงนี้ แต่อันนี้เราก็ยากตรงที่ว่าเอาเอา beam เนื้อขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาบนนี้เมื่อมาตั้งเป็นแบบนี้ เป็นคานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ แบบที่ดีไซน์ไว้ก่อนที่จะลงมือทำนะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงครับ อันนี้ก็กำลังไล่แต่งเสร็จตรงนี้ก็จะก่อแบบนี้เหมือนกัน นะครับพอก่อขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เป็นแบบล่างนะ แล้วก็เราใส่เหล็กเสริมนะสองชั้น แล้วก็คอนกรีตหนาประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้เทไปฝั่งนี้ ให้น้ำระบายไปนู่นเลย นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จริงๆทำมาเนี่ย เขาตั้งเป้าหมายให้ สามสิบ วัน หนึ่งเดือน นี่ถึงดีด้วย ตอนนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เริ่มงานวันที่ สี่ เสร็จมาถึงประมาณนี้ นี่เดี๋ยวพาดูภาพข้างล่างนิดหนึ่งเนาะ ภาพข้างล่างหนึ่งว่ามันเป็น ยังไง อ่ะ เดี๋ยวให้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 ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตรง ตรงรับตรงนี้นะครับ ใช้สี่คูณสองนะ ใช้ผมใช้สองมิลเลย ตรงนี้ก็สองคูณสองใช้สองมิลเหมือนกันนะ ส่วนไอ้ที่เสริมย่อยๆเนี่ยก็อันนี้เสริมเนาะ เสริมย่อยๆ ก็ใช้แค่ หนึ่งจุดห้า มิลเท่านั้นแหละ เสริมโครงนะ โครงรับ อ่าทีนี้เดี๋ยวพาไปดูเพิ่มเติมนะครับ จุดอื่น ถ้าดูจากข้างนอกนะ ดูจากข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูแบบ อ่า หน้าจอ เดี๋ยวให้ดูแบบบนหน้าจอ เนี่ย เดี๋ยวมันมันลอยขึ้นมานะ เดี๋ยวดูตามนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะใช้เป็นวิธีว่าใช้นั่งร้านรับเลย นะ ซึ่งขนาดของนั่งร้านก็ ก็พอดีเลย นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้มันกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ อ่า ยาวไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นนั่งร้านมาตรฐานนี่แหละ อันนี้ก็ใช้ยูโบ แล้วตรงนู้นก็เป็น ตีนเป็ดนะ นู่นนะ ตีนเป็ดเนี้ยมันรับปรับปรับได้ ซึ่งพอเราเสร็จเนี่ยเราก็จะปรับ ปรับให้มันได้ใช่ไหม คอนกรีตก็จะอมตรงนี้นะ อมตรงนี้พอดี เดี๋ยวพาดู นี่คอนกรีต คอนกรีตก็จะจะเสมอนี่เลยนะคอนกรีตปึ๊บนะเราเอานี่มาเดี๋ยวเราเชื่อมเชื่อมรับตรงนี้นึงนะ ก็มีจุดรับคือตรงนู้น ตรงนู้นแต่ตรงนี้มันมีประเด็นคือ <laughs> นั่งร้านมันตั้งไม่ได้นะก็เลยเป็นแบบนี้ส่วนอื่นๆก็ตั้งได้ตามปกตินะครับ อ่ะพาไปดู อันนี้เขายังไม่ได้เชื่อมเต็มนะครับ จุดที่ อ่านี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปูนซีเมนต์อยู่ตรงนี้ อันนี้ต้อง ยกระดับขึ้นมานิดนึงนะ มันขันขึ้นได้ขึ้นมาได้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เชื่อมเชื่อม ก็จะมีจุดยึดอยู่ จุดรองรับคือหนึ่ง สองจุดยึดคือ ปลายนู่น กับปลายนี่นะก็มีสี่จุดนะ ตรงนี้มีแปดจุดนะข้างใต้แต่บางจุดก็ไม่ถึงนะ แปดคำนวณดูแล้วก็รับน้ำหนักประมาณ เอาน้ำหนักปูนเนาะ สามพันหกร้อย กิโลกรัมเนี่ย ก็จะเฉลี่ยลง ลงเนี้ยลงพวกเนี้ย เนี่ยประมาณ ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ นะ ทำไมพูดอย่างนั้น เพราะว่าตอนที่คำนวณเนี่ยยังไม่ได้คำนวณ จุดรับตรงนี้นะที่จะเชื่อมต่อกัน จริงๆก็มีจุดรับเพิ่มนะจากแปดก็กลายเป็น บวกอีก อีกเท่าไหร่อีกเยอะเลยเนี่ยครับทุกจุดเลย ที่มันเป็นใต้นี่นะครับ ทุกจุดเลย ก็ทำให้ การถ่ายน้ำหนักครึ่งหนึ่งมันจะมาอยู่ที่นี่นะ ดังนั้นเนี่ยก็คำนวณแล้วก็จำตัวเลขไม่ได้ละ <laughs> ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับการรับน้ำหนักแล้วก็รวมถึงการอยู่ระยะยาวอันนี้ก็ดีกว่าคานปูนซิ่งนะครับเพราะว่าหน้าเนี่ยนะครับยี่สิบนะยี่สิบคูณยี่สิบ เซนนะก็โอ้โหโคตรหนาและโคตรหนักเลยเอ่อลองจินตนาการดูด้วยกันว่าเราเอาไอ้พวกเนี้ย ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ยังไง <laughs> ผมไม่บอกหรอกเทคนิคนะ มันมีเทคนิคต้องเรียนรู้เองนะ ไม่บอก โอเคจบแค่นี้ก่อนนะครับมีคำถาม ถามได้ครับ